Hi สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน แพนนี่ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:23 นะคะ เดี๋ยวแพนก็จะไปออกกำลังกายแล้ว วันที่ 2 ของ Chloe Ting Challenge
내게 말해줘 영원히 함께라고. 그래 그럴게. 나직한 고백 그 목소리에 내 맘이 떠올라요.
หาวไม่หยุด ฝนตกนะคะ
포근하게
ตื่นเช้าใหม่ในวันที่ฝนตกดู ทุกอย่างก็จะเขียวหมดเลย
안아달라 그 한마디에 따스한 온기
สวยมากสิ
그대였나 봐. 내 사랑 되어줄 사람 그대였나 되어 그대가 바라던 참사랑.
ไม่ว่าคุณจะล้มมากี่ครั้ง ไม่ว่าจะลองลดน้ำหนักกี่ครั้งมาแล้ว มันยังไม่สายค่ะที่เราจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และเราสามารถลดน้ำหนักได้ทั้งชีวิตค่ะ ไม่ต้องอยากที่จะรีบเร่งเห็นผลลัพธ์ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ การที่เราเนี่ยเห็นผลในเวลาสั้นๆ อาจจะทำให้โยโย่ได้นะ คลิปแรกของแพนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหงื่อแตกนะ แค่ 15 นาที <laughs> โคลอี้เนี่ยเป็นแบบเหมือนเพื่อนคู่ใจของแพนเลยนะคะ เวลาที่แพนอยากลดน้ำหนักจริงจังเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือโคลอี้อย่างเดียวนะ คือไม่ใช่มีแค่คลิปเดียวอย่างนี้นะคะ ของโคลอี้เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะ แต่ว่าเนี่ยของโคลอี้เขาเป็นแบบทั้งโปรแกรมเลย ในโปรแกรมใน1วันก็จะมีหลายคลิปเลยนะคะ นี่แหละ หลายคนก็แบบเฮ้ย ออกคลิปเดียวมันจะไปลดได้ยังไง ไม่ใช่เลยนะจ๊ะ ของโคลอี้ไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะคะ มีหลายคลิปเลยใน1วันนะ แพนก็จะออกแบบทั้งหมดเลยนะคะ ใน1วัน มันก็แค่แบบ 35 นาทีเองทุกคน นิดๆหน่อยๆนะคะ นั่นแหละ แพนไม่ได้แบบแยกเช้าแล้วก็เย็นอย่างเงี้ย ขี้เกียจนะคะ ออกครั้งเดียวรวดเดียวไปเลยนะ แล้วแพนก็ตื่นมาออกนะคะ ไม่ได้ทานอะไรรองท้องก่อน แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ไหวอย่างเงี้ย ก็ทานอะไรรองท้องก่อนได้นะคะ อะไรที่แบบเบาๆอย่างเงี้ย แพนก็ไม่รู้ว่าเขาทานอะไรกันก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษามานะคะ ทุกคนก็ต้องลองไปศึกษาด้วยตัวเองนะคะ ว่าแบบถ้าจะกินก่อนออกกำลังกายเนี่ย ควรที่จะทานอะไรบ้างอะนะ เดี๋ยวแพนก็จะออกต่อแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะชักช้าไปกว่านี้ หิวข้าว
ไม่ต้องคิดแค่ว่าฉันจะลดน้ำหนัก ฉันจะลด 5 กิโลภายใน 1 เดือนอะไรก็ตามอย่างเงี้ย มันทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายนะคะ แพนอยากให้ทุกคนค่อยๆเรียนรู้ตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยชอบการออกกำลังกายแบบไหน ชอบการกินสไตล์แบบไหนในการดูแลสุขภาพในการลดน้ำหนักค่อยๆเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปนะคะ แล้วทำให้มันยั่งยืน ทำให้มันได้นานที่สุดเลย ให้มันอยู่กับเราไปทั้งชีวิตได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการดูแลสุขภาพของเราไปด้วยนะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงที่ strong นะแพนอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขที่สุด ให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะกลับมาแก้ไขมัน
วันนี้ที่บ้านแพนนี่ฝนตกนะคะ แพนก็เลยอยากจะทำอะไรอุ่นๆเนี่ยกินก็เลยจะทำโอ๊ตนะ ก็จะมีโอ๊ตนะคะ แล้วก็สารให้ความหวาน แพนจะใส่วานิลาด้วยนะคะ แล้วก็ ผง cinnamon chia seed peanut butter แล้วแพนก็จะใส่โปรตีนช็อกโกแลตด้วยนะคะ ของแพนเต้นะ ถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยก็ใส่เป็นผง cacao แทนนะคะ แล้วก็นมนะจ๊ะ ไปทำกันเลย
ใส่โอ๊ตไป 3 ช้อนเลยค่ะ ต่อด้วยผงโกโก้หรือผง cacao หรือผงโปรตีนนะคะ cinnamon ไม่ต้องใส่นะทุกคน บัลลัมอ่ะ <laughs> แล้วก็ใส่นมใส่สารให้ความหวานต่างๆนะคะ คนคนคนอันนี้มันหนืดไปนะคะ แพรก็เลยเติมนมเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็คนอีกทีนึงค่ะ แล้วก็เอาใส่ถ้วยเลยนะคะ แพนโรยหน้าด้วยเนยถั่วเล็กน้อยนะคะ นี่ทำแบบนี้ แล้วก็เข้าเตาอบได้เลย 180 องศานะคะ 20 นาทีนะ กว่าแพนจะทำขนมพวกนี้ได้นะคะ แพนลองทำเป็นแบบ 3-4 รอบนะทุกคน คือแบบทุกอย่างมันอยู่ที่การเรียนรู้นะคะ ครั้งเดียวเนี่ยผิดพลาดไม่ใช่ว่าครั้งหน้าจะเริ่มใหม่ไม่ได้นะคะ เราอะต้องต่อสู้กับมันเราลองแบบเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆสิ เอาจนมันสำเร็จนะคะ สิ่งนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ แพนก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรสำเร็จไปซะทุกอย่างนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกัน หลังจากที่แพนทำอะไรนู่นนี่เสร็จก็จะมาตัดต่อคลิปนะคะ
อิ่มอร่อย หลังจากทำอาหารเสร็จแพนก็จะขึ้นมาตัดต่อคลิปนะคะ
Walk up the river by my son. Feet step.
มื้อเย็นวันนี้นะคะแพนก็จะทำสลัดง่ายๆนะตอนนี้ก็กำลังลวกนู่นลวกนี่อยู่นะคะนี่แก๊สนี่มันก็เสียงดังนะทุกคน <laughs> อันนี้คือผักที่เราซื้อมาจากแมคโครนะ นี่แล้วเราก็จะมาเลือกใบที่ดีๆกันนะคะ หลายคนเนี่ยบอกว่าคุมอาหารแล้วเงี้ย แบบหิวนะคะเป็นเพราะว่ากินน้อยนะทุกคนก็ต้องแบบยัดพวกนี้เข้าไปนะคะกินโปรตีนเยอะๆแล้วก็พวกผักเนี่ยกินได้เยอะๆเลยนะ ท้องแตกบอกเลย สลัดของแพนก็ง่ายๆเลยนะคะ ผักสลัด อะไรที่เป็นโปรตีนอยู่ในตู้เย็นแพนก็จะเอาออกมานะคะก็จะมีปลามีกุ้งนะคะแล้วก็มีหอย แล้วก็นี่เลยแพนจะชอบใส่ผลไม้เข้าไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความสดชื่นอันนี้แพนจะใส่แอปเปิลนะคะ เสียงรถดังมากขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบ้านแพนเนี่ยอยู่ใกล้กับถนนนะ แล้วก็ balsamic QP นะคะนี่คือน้ำสลัดที่แพนใช้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ ง่ายที่สุดเลยนะคะแพนถึงบอกว่าอาหารลดน้ำหนักหรือว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะคะเราแค่เอานู่นเอานี่เอาหยิบนั่นหยิบนี่มาใส่แค่นั้นเองนะไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าหลายคนแบบไม่อยากทำไง <laughs> ใช่ไหมเพราะว่ามันมีของอร่อยเยอะแยะรออยู่แต่พวกนี้มันก็อร่อยนะคะถ้าเรากินไปเนี่ยแรกๆมันอาจจะไม่ชินลิ้นนะคะแต่กินต่อไปเรื่อยๆบอกเลยว่า อร่อย
อาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมันมีหลายแบบมีหลายประเภทนะคะ อยู่ที่เราเนี่ยจะเลือกใช้นะเลือกกินนะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนนะคะ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดก็ได้นะ เมื่อก่อนแพนก็ไม่ได้ชอบกินผักเลยนะคะจนสุดท้ายวันนี้เอ้าไงผักเป็นเพื่อนรักของเราได้
เย็นนี้นะคะสลัดของแพนนี่เลยจานใหญ่มากแล้วแพนจะชอบคลุกคลุกคลุกนะคะอันนี้คือสูตรเด็ดเลยต้องคลุก แพนใส่น้ำสลัดแค่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแพนก็มีนี่ด้วยทุกคน นี่คือน้ำพริกนะคะน้ำพริกที่บ้านของว่าน้ำพริกเห็ดลม นี่ นะเป็นเห็ดทำมาจากเห็ดนะคะแล้วแพนก็จะมีอันนี้นะคะเป็นไส้อั่วกับ อันนี้น่าเป็นแบบโปรตีนนะคะโปรตีนจากพืชมีร้านส่งมาให้นะคะ นี่
หมดนะเยอะมากแพนกินเยอะมากๆนะคะ ไม่ได้กินน้อยเลยนะ เนี่ยคือมันก็ไม่ได้จะอ้วนอะไรคือ จริงๆอ่ะเรากินอะไรก็ได้นะคะให้แคลอรี่ใน1วันเนี่ยมันไม่เกินที่เราจะเผาผลาญนะ นั่นแหละ กินข้าวดีกว่าเอาไปคลุกก่อนเอาไปคลุกก่อน กินผักไม่ได้แย่นะคะหาผักที่ตัวเองชอบมันจะต้องมีสักผักหนึ่งที่ทุกคนชอบผักบางทีบางผักนะมันก็ไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะมันก็กรอบแบบสดชื่นแค่นี้เอง อ่ะ แพนจะลงคลิปทุกๆ4 โมงนะคะวันนี้แพนก็เพิ่งลงไปนะนี่ เห็นไหม ช่วงนี้นะคะแพนกำลังดูซีรีส์เรื่อง Blue Birthday นะทุกคน เฮ้ยเนื้อเรื่องน่าสนใจมากนางเอกเนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไปช่วยพระเอกที่แบบตายได้ทุกคนเพราะว่าพระเอกตายในวันเกิดนางเอกตอนที่แบบเรียนอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอ โตมานางเอกก็ได้รับรูปถ่ายที่พระเอกเคยถ่ายไว้แล้วนางเอกก็เผารูปเพื่อที่จะกลับไปอดีตได้แต่รูปเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่รูปเองเว้ย นั่นแหละคือแบบเฮ้ยมันมีความแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนางเอกจะ คือมันแบบมันกลับไปแก้ไขอดีตแล้วมาส่งผลถึงปัจจุบันไงทุกคนเนื้อเรื่องมันก็จะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากเลยแล้วมันก็จะแบบเฮ้ยตกลงพระเอกฆ่าตัวตายจริงหรือมีฆาตกรแล้วใครเป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยอยากให้ทุกคนลองไปดูแต่แพนยังดูไม่จบนะตอนนี้ก็มาครึ่งทางละ เดี๋ยวจะไปดูต่อ เดี๋ยวจะต้องไปดูต่อ แนะนำนะคะแนะนำสนุกอยู่ แล้วนางเอกเนี่ยเป็นไอดอลด้วยวง Red Velvet นะทุกคน น่ารักมาก ไปดู
I know you're feeling me, reciprocate my energy. I know you're into me, so just let it be. I know you're feeling me,
Diet Vlog วันนี้นะคะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะวันที่2คือคลิปนี้เนี่ยเห็นไหม <laughs> คือแพนพูดนะคะแล้วแพนเอามาใส่ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าแพนลืมปิดเพลงนะคะที่แพนเปิดอยู่แล้วมันจะคลอไปด้วยกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะอันนี้แพนก็จะมาบอกแค่ว่าเฮ้ยหัวแพนเหม่งนี้นะคะประจำเดือนแพนใกล้มาแล้วสิวแพนก็เลยขึ้นที่หน้าผากเห็นไหม หัวเหม่งมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
Don't be shy. I know you feeling me, reciprocate my energy. I know you into me, so just let it be. I know you feeling me, reciprocate my energy. I know you into me, so just let it.